ครับสวัสดีนะครับตอนนี้อยู่กับผมฟิกตูนี่แคท อยู่กับเวอร์ชัน 0.15.90
พ่องครับพ่องพ่อง
นะครับตอนนี้
โอ้ครับโอ้ครับครับครับ ไอ้ฮุกขี่อะ
อย่าพี่แฮม
อย่าอะไร อย่าทำไมยังไม่ได้แต่งงานเลย ดูฮะเขาเสกเอาฮะเขาโกงฮะ
ไม่โกงนะ โอ้โหเนี่ย
ไม่ได้โกงหายฮะในเกมโหดชัดๆแล้วคุณทำหาอะไรครับคุณบิ๊ก
จะออกครับจะออก
โอ้ฟิกไหม
เราก็จะมาสร้าง เราจะมาสร้าง Wither Boss กันนะครับ เริ่มแรกใช้บล็อก ไม่รู้เหมือนกันบล็อกเหนียวหนืบมั้ง
ไม่รู้เหมือนกันว่าเหนียวหนืดนะ แม่งไอ้ฟิกอัดคลิปได้กูเฮี้ยมาก
แล้วก็
เฮี้ยชิบหาย
หัว skeleton ดำนะครับแล้วก็วาง
โอ้ครับโอ้ครับ มันต้องใช้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แล้วก็วาง
วางพ่อมสิครับ
แล้วก็วาง วาง เดี๋ยวนะครับเราต้องเตรียมดาบให้พร้อม
วางไม่ได้ลินวางวางอะไร
ถนนเวงว่างของป่ากว้าง
อัดคลิปอยู่อะ
นี่มั้งนี่นี่นี่
ฟิก อ้วน
แล้วตอนนี้เราก็
นี่อยากจะ
จะ
ชอบปืนใหญ่ที่มันดีดอะ
มาวางแล้วเราก็ ปุ๊บ
เออนี่ไงนี่ไง
เรามาสร้างเลย
คุณฟิกบอกผมจะสร้างถั่วงอกต้นลำไยใส่ถั่วดำ ขออร่อยอร่อยนะครับ แล้วก็วางงอกตรงนี้
มาไม่ได้
ตรงนี้ก่อนไม่ใช่ตรงนี้ ตัดตัดด้วย เอาตรงนี้ตรงนี้
อ่า
ตรงนี้ตรงนี้
เราจะมาฆ่าไอ้ Wither Boss กัน
วินเดอร์
Wither
วินดี้บอส
ไม่ตาย
จะมาลองใช้ดูว่าใช้ได้ไหม มันใช้ได้แค่นี้ เดี๋ยวมันไม่ต้องตัดแค่นี้
ครับเราก็สร้างได้นะครับ เราสร้างปูเบคอนได้ด้วย งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ได้แล้วได้แล้ว อ้าวเฮียวงจรพัง
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ